ถ้าคุณมีงบแสนสี่คุณอาจจะซื้อคอมพิวเตอร์ได้แค่เครื่องเดียว แต่ถ้าคุณมีงบแสนสี่ที่ BossPC คุณจะได้คอมพิวเตอร์ทั้งหมด เจ็ด เครื่อง แต่ถ้าคุณคุณมีงบแสนสี่แล้วไม่ซื้อคอมพิวเตอร์ แนะนำให้คุณเอาตังค์นี้ไปตีกะหรี่ คุณจะได้หลายคนนะครับ อ่ะโอเคนะครับ เรามาดู ห้า เครื่องแรก อันนี้เป็นงานโปรเจกต์ทั้งหมดต้องพูดอย่างนี้ก่อนนะครับ เป็นงานโปรเจกต์น่าจะลูกค้าน่าไปใช้ในสำนักงานออฟฟิศอะไรประมาณนี้กึ่งเล่นเกมกึ่งแทงหวยแทงบอยแทงบวยแทงบวยแทงบาคาร่าอะไรก็ว่ากันไปนะครับผมล้อเล่นผมไม่รู้หรอกว่าเขาไปทำอะไรมันสิทธิ์ของเขาอยู่แล้วนะครับผมอ่ะโอเคสองเครื่องนี้ สองเครื่องนี้จบไปในงบ สองหมื่นสามพันแปดร้อยเก้าสิบ เครื่องละนะ เครื่องละ สองสามแปดเก้าศูนย์ สเปคในเครื่องครับ เป็น ซี พี ยู Intel Core ไอ ห้า Gen สิบ ครับ หนึ่งศูนย์สี่ศูนย์ศูนย์ เอฟ หก Core สิบสอง เท Turbo สี่จุดสี่ จิก แรมเป็น สิบหก จิก ดี ดี อาร์ โฟร์ บัส สามพันสองร้อย นะครับ จาก Sadak เอ็ม ดอท ทู เอ็น วี เอ็ม อี ครับ สองร้อยห้าสิบหก จิก อาร์ ที เอ็กซ์ สามศูนย์หกศูนย์ โอ ซี สิบสอง จิก นะครับ นี่ครับ สองพัดลมอย่างนี้ Power Supply Aerocool เจ็ดร้อยห้าสิบ วัตต์ แปดสิบ พัทบอน เมมบอร์ดเป็น เอช ห้าหนึ่งศูนย์ จาก Gigabyte นั่นเองนะครับ เคสตัวนี้เป็นของ ไอ ที Sonas X เปลี่ยนไฟได้อย่างนี้ ทุกตัวเปลี่ยนไฟได้หมด แล้วก็กดค้างไว้ หนึ่ง สอง สาม สี่ เป็นการปิดไฟ ตัวเล็กกระทัดรัดดีนะครับ ประมาณนี้เนาะ อ่ะโอเคนะครับสองเครื่องนี้สเปคเดียวกัน เครื่องละ สองสามแปดเก้าศูนย์ นะครับ ต่อมา ห้า เครื่องนี้มาดู ห้า เครื่องนี้ สเปคเดียวกันทั้งหมด แต่ว่าน่าจะอยู่แค่หมื่นช่วงประมาณสักหมื่นกว่าบาท หมื่นแปดพันสี่ร้อยเก้าสิบ ครับ เครื่องละนะ ไอ ห้า หนึ่งศูนย์สี่ศูนย์ศูนย์ เอฟ นะครับ หก core สิบสอง เท Turbo สี่จุดสี่ จิก แรมเป็น สิบหก จิก ดี โฟร์ บัส สามพันสองร้อย จาก Sadak นั่นเอง เอ็ม ดอท ทู เอ็น วี เอ็น วี เอ็ม อี ครับ สองร้อยห้าสิบหก จิก การ์ดจอเป็น จี ที เอ็กซ์ หนึ่งหกหกศูนย์ Super หก จิก จี ดี ดี อาร์ หก นะครับ จากจาก Inno ทรี ดี นั่นเองเป็นตัวสองพัดลมครับ แล้วก็ Power Supply หกร้อย วัตต์จาก Sigmatech นะครับ แล้วก็ตัวเมมบอร์ดเป็น เอช ห้าหนึ่งศูนย์ เคสเป็นสีดำนะครับ จาก ไอ ที Sonas X เปลี่ยนไฟได้เหมือนกันทุกตัวเนี่ยเปลี่ยนไฟได้หมดเลยนี่กดให้ดูเนี่ยเรียงเรียงเรียงกันมาเนี่ยนะครับเปลี่ยนไฟได้หมดเลยนะครับ ทุกตัวเป็นสินค้าใหม่หมด เป็นสินค้าของใหม่ทั้งหมด รับประกัน สาม ปี ห้า เครื่องแรกการ์ดจอเป็นมือ สอง รับประกันศูนย์เหลืออยู่ประมาณราวๆหนึ่งปีโดยเฉลี่ยนะครับ แล้วก็ สอง เครื่องหลังต่อมานะครับสองเครื่องนี้เป็นการ์ดจอมือ สอง เหมือนกันนะครับ ประกันศูนย์เหลือประมาณราวๆสัก หนึ่งจุดแปด ปี โดยประมาณดังนั้นแล้วจบดิงานโปรเจกต์เราก็ทำงานย่อยเราก็ทำทีละเครื่องสั่งทีละเครื่องก็ทำสั่งเยอะๆก็ทำอย่างลูกค้าท่านนี้งบแสนสี่โยนมาให้ผมได้สเปคอะไรบ้าง โจทย์อยากได้ เจ็ด เครื่อง ห้า เครื่องแรกเอาไปดูหนังโป๊สองเครื่องหลังเอาไปแทงบอลอย่างที่บอกครับ ถ้าคุณมีเงินแสนสี่คุณจัดคอมได้ประมาณนี้ หรือคุณจะจัดเป็น สิบ เครื่องก็ได้สเปคมันก็จะถอยลงไปอีกนะครับ แต่ถ้าคุณเอาไปตีกะหรี่นะครับ คุณก็จะได้หลายคนนั่นเอง ฝากไว้ด้วยครับ จากร้าน BossPC